สุบินนิมิตข้อที่สาม พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นฝูง พ่อแม่ โคทั้งหลายพากันดูดกินนมลูกของตัวเอง พระพุทธเจ้าให้คำทำนายว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น พ่อแม่ทั้งหลายจะได้อาศัยกินหยาดเหงื่อแรงงานของลูก อาศัยข้าวปลาอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่ลูกแสวงหามาเลี้ยงดู พร้อมทั้งเงินทองก็ต้องแบ่งปันให้พ่อแม่ได้จับจ่ายใช้สอย ในยุคนั้นสมัยนั้นพ่อแม่ก็ต้องเอาอกเอาใจลูกยิ่งนัก ต้องประจบประแจง ประเราะลูกอยู่เสมอ ถ้าพูดต่อลูกดีๆ ลูกก็แบ่งปันเงินทองให้ได้ใช้บ้าง ถ้าพ่อแม่พูดไม่ดีก็จะไม่ได้รับส่วนแบ่งอะไรจากลูกเลย เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดมีในภายภาคหน้าโน้น